ดีเจมะตูมโดนรถชนจนกระจกแตก หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับดีเจมะตูมเตชิน พลอยเพชร ที่เป็นทั้งนักแสดงพิธีกรและผู้ดำเนินรายการวิทยุ มะตูมเริ่มเป็นที่รู้จักกันในนามดีเจน้องมะตูม จากการจัดรายการผ่านโปรแกรมแคมฟ็อกในรูปแบบรายการพูดคุยสนทนา เป็นนักจัดรายการวิทยุออกอากาศในทาง EFM ในเครือ A-Time Media ปัจจุบันมะตูมอายุ 31 ปี และยังคงมีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่ต่อเนื่อง แต่ถ้าใครที่ได้ติดตามจะรู้ดีว่าที่ผ่านมานั้นมะตูมก็มีเรื่องราวดราม่ามากมาย จนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจง แต่ที่เห็นว่าจะหนักมากจนทำเอามะตูมนั้นแย่เลย ก็คงเป็นเรื่องเมื่อต้นปีค่ะ โดยในวันที่ 9 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา มะตูมได้จัดปาร์ตี้วันเกิดของตนเองที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แม้จะมีการประกาศพรกฉุกเฉิน นอกจากนั้นมะตูมและเพื่อนรวม 4 คนยังมีการให้ข้อมูลสับสน และปกปิดข้อมูลบางส่วน ซึ่งพฤติกรรมทั้งหมดเข้าข่ายฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และพรบโรคติดต่อจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้ติดเชื้ออย่างน้อย 29 ราย และแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษก สบค ยังกล่าวว่ามะตูมถือได้ว่าเป็น super spreader ในการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ทางนี้มะตูมก็ได้รับผลจากสิ่งที่ตนเองนั้นได้กระทำลงไปแล้ว ทุกวันนี้มะตูมใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แถมยังทำบุญบ่อยมากๆอีกด้วย โดยเฉพาะการเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬเพื่อบูชาปู่อือรือ แต่แล้วล่าสุดก็เกิดเรื่องกับมะตูมอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านั่งรถมาทำงานอยู่ดีๆ ก็โดนรถเฉี่ยวรถตู้ของตัวเองอย่างแรง จนกระจกหน้านั้นแตกกระจายเลยทีเดียวค่ะ ถือว่ายังโชคดีนะที่มะตูมนั้นไม่ได้เป็นอะไร โดยมะตูมได้โพสต์ภาพของกระจกรถที่แตก แล้วรถก็ยังอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยรถคันอื่นๆ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ารถชนกระจกข้างแต่เช้าเลย ถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกัน งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการเข้ามาปลอบกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ